สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงรีวิวนะครับ ก็ผมได้ไปเจออุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับช่วงเวลานี้มาก ๆ เลย อุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับผมได้สั่งซื้อจากนี่นะครับ เว็บไซต์ Banggood นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับราคา 526 บาทนะครับ ส่งฟรี หรืออาจจะมีค่าจัดส่งนะ ขอโทษครับ มีค่าจัดส่งด้วย 65 บาท เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับ ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาดูเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการนะ มันมีชื่อว่านะครับ Automatic Water นะครับ Shower Tap ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์สั่งจ่ายน้ำนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรด มันเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ยังไง เพื่อนๆเคยไปล้างมือนะฮะ นะครับ ช่วงนี้ต้องล้างมือบ่อยๆเนาะพอล้างเสร็จนะครับ ต้องเอามือของเรานะไปเอื้อมไปเปิดปิดน้ำอีกนะครับ มันมีความรู้สึกว่ายังไงครับ มันมีความรู้สึกแยงๆนิดนึงเนาะเราล้างมือสะอาดแล้วล่ะ แต่เราต้องไปปิดเปิดก๊อกน้ำครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับสำหรับครัวเรือนใหญ่มีกันอยู่หลายคนนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการใช้งานของเราได้ดีเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันทั้งหมดนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวตัวที่จ่ายนะครับ จ่ายน้ำปิดเปิดน้ำนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จะมีอยู่ 2 ด้านนะครับ ก็คือมีด้านล่าง แล้วก็ด้านข้าง นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ นะสามารถชาร์จแบตได้ด้วยช่อง micro USB นะครับผมก็สบายเลยฮะ ก็คือถ้าเราใช้งานไปเนี่ย แล้วมันแบตหมดเปิดน้ำไม่ได้นะครับ เราก็ถือ power bank ไปเสียบชาร์จได้ที่หัวก๊อกน้ำของเรานะ ไม่ต้องถอดออกมานะครับ ติดตั้งแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนอื่นๆก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ต่อเข้ากับหัวก๊อกน้ำนะครับ ซึ่งน่าจะครอบคลุมแล้วแหละภายในบ้านของเรานะครับ ทั้งหมดเลย มี M22 M20 นะฮะที่เป็นพลาสติกตัวผู้นะครับ M22 M20 นะครับที่เป็นตัวเมีย M24 อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ G 1/2 ในกล่องมีอะไรอีกเอ่ยนะแกะมาดูหน่อยสิไม่มีอะไรแล้วครับ ที่เหลือก็จะเป็น O-ring นะ O-ring แถมมาให้นะครับ เป็น O-ring filter ด้วยนะ แล้วก็ประแจอเนกประสงค์ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาออกแบบมาได้ดีอะ่ะ เราไม่ต้องพกประแจหลายเบอร์นะ อันนี้1 2 3 เบอร์นะครับ4เบอร์นะครับ ก็คือใช้แต่เฉพาะตัวนี้นะแถมมาให้เลย พร้อมคู่มือภาษาจีนนะครับ โอเคครับ อุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งใช้งานจริงกันเลยนะครับ ว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ก๊อกน้ำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูที่หัวของก๊อกน้ำนะครับ ของแต่ละบ้านนะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนที่บ้านผมตัวนี้นะ น่าจะเป็น M22 นะครับ 22 มิล ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ M22 ตัวเมีย นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ นะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งเจ้า ตัวนี้ก่อนนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็แค่นำไปหมุนนะครับ เข้ากับ หัวก๊อกน้ำของเราอย่างนี้ พอมันไปชนยางฟิลเตอร์นะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ แทบไม่ต้องใส่พันเกลียวนะครับ คราวนี้ลองเปิดน้ำดู ไม่รั่วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นำเจ้าอุปกรณ์เปิดปิดน้ำของเราตัวนี้นะครับ เสียบขึ้นไปเลยนะครับ เสียบขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ เพราะว่ามีรูอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วง่ายมากเลยครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ แม่บ้านทุกท่านนะครับทำได้หมด คราวนี้มันใช้งานยังไงนะครับ เราก็เปิดน้ำมานะครับ เวลาเราใช้ล้างมือนะครับ เราก็ยื่นมือไป นี่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ปิดน้ำ นะครับ คราวนี้เอ๊ะถ้าเราจะเปิดน้ำล้างจานแบบยาวๆล่ะนะครับ ลากยาวๆ ง่ายมากครับ ก็ด้านข้างครับผม นี่นะครับ เปิดตลอดเลยนะ เราก็ทำการล้างยาวๆนะครับ ลากยาวไปได้เลยนะครับผม คือมันไม่ต้องจี้ตลอดอะนะเสร็จเวลาปิดก็ แตะด้านข้างโหเป็นไงบ้างครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจเจ้าอุปกรณ์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะ ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นประโยชน์ของมันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ราคาที่ผมซื้อมานะมัน 520 กว่าบาท นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านนะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ 15 ถึง 25 วันนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์นะครับ สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆนะครับ หรือรีวิวอุปกรณ์เจ๋งๆอย่างนี้ นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับ รบกวนกดปุ่มติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ